ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมฟาร์มเอิญนครนายกนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผม ผมจะมาลองทำ ปุ๋ย เอ บี สำหรับ อ่าผักไฮโดรโปนิกนะครับผม อันนี้ ปุ๋ย เอ บี เนี่ยผมก็ซื้อมาจากอ่า Shopee นะครับผม สั่งมาในขนาด ห้า ลิตรนะครับผม จะลองมาทำเอาไว้ปลูกผักสลัด นะครับผม อันนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำนะครับผม ผมก็ไม่เคยทำนะเดี๋ยวก็ทำตามคู่มือเขาแล้วกัน มาเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยครับ ก็เดี๋ยวเรามาทำ ปุ๋ย A กันก่อนนะครับผม ก็เดี๋ยวใส่น้ำ อ่าห้าลิตรนะครับผม อันนี้น้ำผมลองใส่ขวดไว้ประมาณ หนึ่งคืนนะครับผม แล้วก็ใส่ลงไปเลยครับ ห้าลิตรนะครับผม อันนี้ถ้าเราซื้อสำเร็จก็ประมาณลิตรหนึ่งก็ประมาณประมาณหลักประมาณร้อยหนึ่งนะครับผม สำหรับปุ๋ย เอ บี นะครับผม แต่อันนี้ผมก็เลยซื้อมาเป็นตัวเป็นวัตถุดิบนะครับ เอามาทำ ละลายน้ำเองนะครับผมก็จะได้เยอะกว่านะครับผมก็ในราคาประมาณสองร้อยนะครับผมสองร้อยแล้วก็รวมค่าจัดส่งก็สองร้อยกว่าบาท มันก็จะได้ประมาณได้ปุ๋ยประมาณอย่างละห้าลิตรนะครับผม มันก็จะคุ้มกว่า นี่ก็ ครบห้าขวดแล้วนะครับผม นี่เขาก็จะมี อันนี้อะไรก็ไม่รู้นะเป็นวัตถุดิบอะไรก็ไม่รู้นะ มีมาให้สองสองอย่างเหมือนเป็นธาตุอาหารนะประมาณเนี้ย อันนี้ปุ๋ยปุ๋ยเขาก็จะเป็นแบบ เป็นเม็ดๆนะ คล้ายๆปุ๋ยยูเรียเลยอ่าเดี๋ยวเราใส่ไปเลยครับ แล้วก็คน คนให้ปุ๋ยละลายให้เม็ดมันละลายนะครับผมคนไปครับ คนไปให้มันละลายจนหมดเลยนะครับผม นี่ก็ละลายละลายหมดแล้ว ก็เดี๋ยวเรามาใส่ ผงสีนี้ลงไปต่อเลยนะครับ ผมไม่รู้นะมันเรียกว่าอะไรนะ เพราะผมก็ยังไม่เคยทำผมก็จะลองเอามาปลูกผักสลัดดูนะครับผม ตัวที่สองนะครับ น้ำก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับผม เรามาใส่ตัวที่สามมันเลย แล้วคนให้เข้ากันนะครับผม น้ำก็เริ่มเป็นสีออกม่วงๆนะครับผมม่วงๆแดงๆอันนี้ก็สำหรับอันนี้ก็สำหรับปุ๋ย A นะครับผม ก็ทำง่ายๆเลยนะครับผม คุ้มด้วยครับผมได้เพียบเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็กรอกใส่ขวดได้เลยนะครับผมสำหรับปุ๋ย A แล้วก็ไปทำปุ๋ย B ต่อนะครับ ทำเหมือนกันเลยนะครับผมวิธีทำ ก็เดี๋ยวเราไปกรอกใส่ขวดกันครับผม ไปครับเดี๋ยวเราไป ต่อกันด้วยที่ ปุ๋ย B นะครับผม เหมือนเดิมครับ ใส่น้ำลงไป ห้าลิตรนะครับผม อันนี้นะครับผม ปุ๋ย B นี่ก็จะมี ผงสีฟ้าเขียวๆนะครับผม แล้วก็ นี่จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะครับผม มีมา สองแบบนะครับผม ปุ๋ยปุ๋ย B ค่อนข้างจะวัตถุดิบเยอะกว่าปุ๋ย A นะครับผม มีประมาณ ห้าซองนะครับผม เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ เราก็ใส่ถุงนี้ก่อนเลยแล้วกัน คนให้มันละลายนะครับผม อันนี้เราใส่ตัวนี้ลงไปนะครับผม ตามด้วยต่อต่อไปเลยนะครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับผม แล้วตัวสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นแบบสีเขียวๆนะครับผม นี่นะครับผม สีสวยมากเลยพี่ สีสวยครับสีสวยครับ นี่ก็เปลี่ยนสีละเสร็จละ แล้วก็ไปกรอกใส่ขวดกันนะครับผม อ่าอันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมก็ได้ประมาณนี้เลยนะครับผมเยอะเลยนะครับผมสองร้อยกว่าบาทนะครับผม ได้ไป ห้าขวดเลยนะครับผมแล้วก็ปุ๋ย A นะครับผมก็มีขวดเล็กหน่อยนึงนะครับผม อ่า คุ้มมากครับผม ก็เดี๋ยวคลิปวิดีโอต่อไปก็ผมก็จะ ทำการทดลองปลูกผักไฮโดรโปนิกนะครับผม ก็เดี๋ยว วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมก็เดี๋ยว อี พี ต่อไปก็ ติดตามรับชมกันนะครับผมวิธีการปลูกผักสลัดนะครับผมก็ไม่เคยปลูกเหมือนกันนะครับผมก็จะทดลองปลูกนะครับผม ครับสำหรับนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ